ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังมวลอากาศเย็นเตือนแปดจังหวัดระมัดระวังฝนตกหนักสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งในวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างพี่น้องทางภาคอีสานในวันนี้ลมกระโชกแรงหรือเปล่าก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับซึ่งจากโมเดลนะครับพื้นลมกระโชกค่อนข้างกระโชกมากขึ้นนะครับในพื้นที่ภาคอีสานในจังหวัดมุกดาหารจังหวัดอำนาจเจริญศิลาลาดยโสธรศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนื่องจากมวลอากาศเย็นนะครับเขาลงมาปกคลุมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาดูจากเส้นความกดอากาศนะครับเส้นพันสิบแปดเส้นพันยี่สิบเส้นพันยี่สิบสองลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานดังภาพนะครับสำหรับเรื่องของลมฝ่ายตะวันตกนะครับเราดูจากลมระดับห้าร้อยสูงจากพื้นดินประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตรนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้แอนตี้ไซโคลนิกนะครับในพื้นที่อ่าวเบงกอลมันหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วดึงลมฝ่ายตะวันตกลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้เขาจะนำความเย็นจากฮิมาลัยลงมาปกคลุมด้วยในพื้นที่ประเทศไทยเราดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยมวลอากาศเย็นลงมาบวกกับความเย็นจากฮิมาลัยอุณหภูมิจะลดลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับเราดูจากเส้นความกดอากาศอุณหภูมิอาจจะลดลงไปบ้างประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเหมือนกับพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้นะครับเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมาแบบนี้ลมตะวันออกนะครับที่ปกคลุมภาคใต้เขาก็จะมีกำลังแรงมากขึ้นเราดูจากพื้นลมนะครับเป็นสีชมพูเป็นสีม่วงแสดงว่ามวลอากาศเย็นลงมามาพร้อมกับลมตะวันออกดังนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ต้องระวังมีโอกาสมีฝนนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมานะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เขาก็ลดลงในพื้นที่ภาคอีสานแต่จะมากองอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและพื้นที่ภาคตะวันออกในวันที่สี่กุมภาพันธ์แต่ปริมาณนะครับแนวโน้มก็จะลดลงไป ส่วนในวันนี้นะครับในบางจังหวัดของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับอากาศร้อนโดยทั่วไปในตอนกลางวันส่วนพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคเหนือในตอนกลางวันอากาศก็ไม่ร้อนมากเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งสภาพอากาศนะครับในวันที่สี่และห้ากุมภาพันธ์มีอากาศเย็นโดยทั่วไปในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนตอนกลางวันอากาศก็จะไม่ร้อนมากดังนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยส่วนตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเราเขาอ่อนกำลังลงไป แล้วหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาก็เข้ามาในพื้นที่ภาคกลางเราดูตามภาพโมเดลนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะทำให้บ้านเราอุณหภูมิสูงขึ้นโดยทั่วไปในตอนกลางวันสำหรับในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะมวลอากาศเย็นเขาอ่อนกำลังลงอากาศก็จะนิ่งมากขึ้นประกอบกับแอนตี้ไซโคลนิกก็ยังคงมีบทบาทกับบ้านเรากดให้อากาศนั้นจมตัวดังนั้นในวันที่ หกถึงเจ็ด สภาพอากาศค่อนข้างปิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้ในวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะลดลงไปเพราะว่ามวลอากาศเย็นเขาอ่อนกำลังลงส่งผลให้ลมตะวันออกมันก็อ่อนกำลังลงตามไปด้วยนะครับ แต่ข่าวดีนะครับตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบ กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นชุดใหม่เขาจะลงมาปกคลุมอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะครับในพื้นที่ภาคอีสานลมก็จะกระโชกแรงมากขึ้นอุณหภูมิก็จะลดลงและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดลงเหมือนกับวันที่ สี่ และ ห้า กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นหลังจาก สิบ กุมภาพันธ์อุณหภูมิก็จะกลับมาสูงขึ้นมวลอากาศเย็นก็จะอ่อนกำลังลงไปและความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาจะไหลขึ้นมามากไปกว่านั้นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ก็จะมีบทบาทกับบ้านเรามากขึ้นสภาพอากาศก็จะแปรปรวนและมีโอกาสมีฝนตกด้วยในพื้นที่ภาคกลางกับภาคตะวันออกหลังจาก สิบ กุมภาพันธ์นะครับ โดยสภาพอากาศในแต่ละภาคเป็นดังนี้นะครับพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางนะครับมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ทะเลก็จะมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยกับมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในวันนี้มีฝนตกประมาณสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกในจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส สำหรับอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร สำหรับอ่าวไทยตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเมื่อมีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ลาไปก่อนเพื่อทุกท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับสภาพอากาศผมจะนำมาให้ทุกคนรู้อย่างแน่นอนทุกๆวันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับทุกท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศและข้อมูลสภาพอากาศอย่างแน่นอนและฉับไวอย่างชัดเจนนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์ให้เราด้วยรวมถึงสามารถสอบถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้อยากรู้เรื่องอะไรอยากสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ